อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ PolarKung Gaming Cast โดยมีขาว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเล่น Payday 2 เป็นเกมที่ค่อนข้างรุนแรงมีเนื้อหารุนแรงมาก ซึ่งเด็กๆที่เล่นอย่าเอาไปเลียนแบบนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเสียชีวิตจริงได้ หรือว่าไงคือได้ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ทำการเล่นกับเพื่อนๆอีก2คน ชื่อบีมและทอ ส่วนคนที่3ที่มาร่วมแจมในเกมนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าเกมนี้คนไทยในปัจจุบันเล่นค่อนข้างเยอะหลังจากที่ลดราคาใน Steam มานะครับ ก็ขอ รับชมได้เลยนะครับ
กระสุนขาด กระสุนขาดแคลนมากกว่า
มียา4มียา3กระสุน2ก็โอเคแล้วเพราะว่านี่ไม่ได้นานมาก โอเคไป
เอาเลื่อยไปก็ดีนะ
ไม่ทันแล้ว
มันต้องเลื่อยเยอะไง
ไม่ด่านนี้เลื่อยไม่เยอะนะ
สองที่ไปจะได้เร็วๆไง เอาละเอาไงครับ ค่อยๆย่องนะ
เราทำตัวเป็นคนดีแต่ชุดที่เข้านี่แม่ง
ไม่ดีกับมึง
มันไม่ดีเลย
จะเข้าไงวะเนี่ย
รอบที่แล้วเข้าด้านหน้าเลย
เข้าไงวะเข้าด้านหน้า
Sorry guys, you're not on the list.
เห็นไหม
ไว้
Whatever.
ต้องไปเก็บ พาร์ทคาร์ดป่ะ
โอ้กระตุกกระตุก
อันนี้อะไรเนี่ย
Alright, let's get rich.
อ๋อน้ำมัน
รอบที่แล้วเนี่ยขายปุ๊บแล้วเข้าเลย
ทุบกระจกเข้าไปป่ะ
มันทุบอะไรได้เข้าไปปะไม่มันมีที่ขายเห็นว่าอยู่ข้างล่าง
เออขายดิ ใส่หน้ากากขายได้อะ
ใครใส่หน้ากากอยู่ใส่ไข่ไปเลย
ทอ
ไข่ใส่ตาม
แคลน้ำมัน
Let's do this.
กูยังไม่ใส่แล้วกัน
น้ำมันนี่เอาไว้ตรงไหนนะเอาไปเทไหน
รอก่อน
อ่ะรอก่อนนะ
หยิบไปก่อนก็ได้
ต้องใส่หน้ากากว่ะไม่งั้นก็
หยิบเลย
ต้องใส่หน้ากาก
เอาเลยไหม
งั้นเข้าไม่ได้
เลยหยิบเลยหยิบน้ำมันหยิบถังไว้ก่อนไม่เป็นไรหรอก
Here goes nothing.
หยิบถังไว้
อ่ะ go
ลุยเลยปะล่ะ
เฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็น
ลุยเลยนะ
เราลองเข้าแล้ว
Get down on the ground.
ไม่ต้องไรไอ้เหี้ยลุยเลย
Down on the ground. Stay down. Down on your face, everybody. Don't down on the ground. Stay down.
Don't try anything. Don't do anything stupid.
Stay down. Drop it. Put your hands up.
A security door? Damn. Well, one of the guards must have a key of his own.
Stick 'em up. Hands up. Stay
ต้อมรอพอดิ
Alarm's tripped. Go get your hands dirty.
Get down. Stay where you are. Stay down. Everybody stay down.
แม่งบอกให้ยกมือขึ้นไม่อยาก
Get down.
ยิงนะโว้ย
มอง
Stay down, everybody. Stay still.
Looks like we're about to
หาคีย์การ์ดอยู่ที่ไหน
ตำรวจยังไม่มาใช่ไหมอยู่มันอยู่ตามคนอ่ะต้องไปค้น
รอบที่แล้วเจอในโถส้วม
Everybody stay where you are.
ได้มาแล้วอันหนึ่ง
ตำรวจมาแล้วไอ้สัตว์
It's probably full of cash.
ตำรวจมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อีกอันอยู่ไหน คือตอนนี้วิ่งหายามไม่เจอ
Stay low. Don't move.
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไอ้เหี้ย ไฟวางเพลิงกูวะ
Stay down, everybody.
กูมั้งสงสัย
Hands where I can see.
กดผิด
อุ้ย
Guys, you need to get that safe open.
Get ready. Hands up.
อย่าขอ
Drop your weapon. Hands up.
Now brace for it. Watch the back.
Get on your knees. Fuck it.
เอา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 ได้เพื่อนแล้ว กำลังหาคีย์การ์ดอีกอันหนึ่ง
Guys, you need to get that safe open.
เจอคีย์การ์ดไม่เป็นไร100 กว่าวิ
Stay where you are.
ไอ้สว่านหยุดอะ
ดีแล้วดีแล้ว
อีกอันหนึ่งอะเลี้ยวเหรอ
ยังไปเลยเอาเลย
Go back.
The police are freeing civilians right now. You gotta do something about it.
น่ามี C4 ว่ะ
ทีโฟต้อง
ใส่
อันเวล40มั้ง มันต้องถึงขั้นหนึ่งอ่ะ จะแตะได้
Guys, you need to get that safe open.
ขายเลย
This drill is fucking worthless.
ตำรวจ ลอยได้
ตำรวจลอยได้
แม่งกำลังปืนยิงแม่งตายครับ
เขา ลองดูในห้องน้ำอีกที ลองดูในห้องน้ำลองมาทำในน้ำอ้าวจริงๆไม่ใช่
กูบอกให้ drop down ไอ้เหี้ยก็ไม่ทำตามใจ
Now, let me give you a tip.
โอ้
Do that again.
สว่านหยุดสองตัว
เดี๋ยวกูไปกด
เดี๋ยวกดอันล่างให้
Guys, you need to get that safe open.
กูรู้มึงก็เอาคีย์การ์ดมาให้กูดิวะไอ้สัส
ใครมากด นี่มากดทำไมเนี่ย
นะ
เพื่อนเราอีกคนนึง
Get down on the ground. On the ground. Stay still. Hey, Jay, come with me.
หาใหญ่เลย
คีย์การ์ดอยู่ไหนวะ
บางทีมันไปซ่อนอยู่
Stay down.
A hostage rescue attempt is underway.
รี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 กูละ
Guys, you need to get that safe open.
กูรู้กูรู้
Not good. Those are snipers.
Sniper
ข้างนอกมั้ง
drop เรียงละ ชอบไปอยู่ตรงหน้าต่าง เดี๋ยวคุมสองอันนั้นแล้วกัน
หาพ่อเหรอ
คือตอนหาคีย์การ์ดไม่เจอจริงๆนะเนี่ยวิ่งทั่วหมดแล้ว
อาจอยู่ที่เราคาดไม่ถึงเว้ย
Good luck, everybody.
อ่ะเดี๋ยวหยุด
อัดเซาแล้ว มัดมัน
หาพ่อเหรอเหี้ยฟิวเขาขายอยู่มาเตะเออควย
กำ
ไอ้นั่นไม่ต้องแล้วมั้งไอ้เหี้ย เปิดนะเปิดข้างในแล้วปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายอย่างเดียว
ได้
เอ้า แล้วเราจะทำอะไรกันตรงนั้นเมื่อกี้
เออดิ ก็เด็กเปิดอยู่เลย คิดดิคิดดิไอ้เหี้ยประตูมันล็อกด้านเดียวเว้ยมันต้องเปิดจากด้านในแบบ
โอ้แม่ เรามาดูรถตำรวจนะฮะ ที่เต็มไปหมดเลยเห็นละ
Fuck you กูบอก get down get down get down
เก็บดาวแล้วไม่ได้ทำไม
More snipers are coming in.
sniper เดี๋ยวนะ อยู่กับทอเอามีเพื่อนอยู่กับทอแล้วคนหนึ่ง งั้นเดี๋ยว ทีมมีมเรามาเฝ้า
Guys, you need to get that safe open.
ไอ้เลื่อยอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวทอกับเพื่อนหมีอยู่ตรงนั้นนะ
งั้นเดี๋ยวกูไปดูดิวดูไอ้ดริลแล้วกัน
เดี๋ยวดูมาดูกับหมีก็ได้ หรือดูคนเดียวไหวอ่ะจะได้วาง
คนเดียวไหวคนเดียวไหว
บอกให้เพื่อนอยู่ด้วยนะ
วางยาไปเลย ฮะ
ให้คนหนึ่ง
เออ
บอกในวิทมีก็ได้ นี่เดี๋ยวขึ้นไปอยู่กับทอ
เออมันไปเถอะกูอยู่นี่แหละ
วางยาไว้ให้ละ
จริงๆจริงๆไอ้ประตูนั้นมันไม่น่าเปิดนะเว้ย ไอ้ประตูมันไม่น่าเปิดอะเดี๋ยวตำรวจแม่งเสือกเข้ามา
ยังไงต้องขายอ่ะนี่อีกกี่วิ
อีกกี่วิเหรอ
70วิ
เฮ้ย 200 วิไอสัตว์
ทางนู้น อยู่แล้วล่ะไม่ไขอ่ะ
ทางนู้นเปิดได้แล้วมั้งนี่เปิดแล้วดิ
ยังเหลือ70
ไอ้เหี้ย ตำรวจมาพ่อมึงตาย
ยังอยู่ เรามีที่เฝ้าเอ้า
นอน
มีอยู่ด้วย
เดี๋ยวผมก็ได้นะ
ไม่พออยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมลงไป
เดี๋ยวกำลังโล่งไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
กูเคลียร์ละ <laughs> ไอ้เหี้ยที่มาเป็นฝูงเลย
แล้วไม่นอนอ่ะ
ฮะ
ทำไมนอนล่ะ
มันยิงแรกกู
Thanks, brother.
ซ่อมอ่ะ
งั้นหมีอยู่กูแล้วกันเอ้ให้นั่นวิ่งวนไป
สวัสดีทำไมยาหมดเร็วจังเลยล่ะ
กูใช้ไอ้นะ
เพื่อนตายหาไปแล้ว
อ้าวจริงอ่ะ
หนาวสัตว์ ไอ้เหี้ยสวรรค์ดินแดงนี่ฮะ โอ้ยโอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงหมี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 
รู้แล้ว
หมีกูตายแล้ว
จะไม่ยอมใช่ไหม
เล่นเหี้ยอะไร
อ้าวเจอโค้กว่ะ
ห้องน้ำไม่ได้โค้ก
ไอ้บีกดเลยกดเลยรีเลยรีเลย
เอาโค้กกันไปด้วย
เอาโค้กไปด้วยขายแพงอยู่
โคกเยอะเปล่าได้
เยอะเยอะมี
สาม
ถุงเดียวมั้ง
ชิว ชิววิ่งตามเราทำไมเนี่ย หันไปทางนู้นบีมหันมายิง ใครก็ได้ มาสองคนเลย
กำลังเล่นกับสว่านอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย
พอมาห้องนี้ก็ได้มั้ง
ลำบากไหมเราเธอ มา ช่วยกัน ก็เดี๋ยวมาไว้ห้องนู้นด้วยกันแหละเพราะว่าทีเดียว
สึกอันนี้จะเป็นกองเงินมั้ง
กองเงิน
เงินใหญ่
วิ่งไม่ออกเหรอ โอ้ กล้าไป
ช่วยกูเถอะไอ้สัตว์ข้างหลัง ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
อะไรกับกูหนาวะ
ทำไมใช้ลูกโม่
ฮะ มันแรงดีกูชอบ
อ้าวพิกาจู ไรพิกาจูเป็นไงมั่ง ตำรวจหลงเหลือไหมเราจะทำพวก
อีก100 วิ
โอเคออกแหกออกแหก
เอ็มเอามาตรงนี้เลยก็ได้
สว่างวะ
เสาแล้ว
ใครเซาอีกแล้ว นั้นอะห้องนั้นอะเซามา เอ้ยอยากกิ้งหรอกกิ้ง มีมาไหม
ไม่มี
เฮ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ปิดเกมกระโดดไม่ขึ้นเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ็บ เอ้ยปืนพกใส่ที่เก็บเสียงยิงลูกถั่ว พอเกาะหนาวิ่งลุยเล่น มีใครอยู่ข้างหน้าไหม
หืม
รอขอคนขอคน
อีก50 วิตีตูดรอเลย
เรียบร้อย
ไอ้วางกระสุนให้กูทีดิ
นะ
กระสุนจะหมดละ
วิ่งเก็บเอาก็ได้ มันไม่ค่อยยากมากเราวิ่งเก็บเอาเลย
มาอีกนิดนึง
20 วิ นี่มีเพื่อนแล้วเห็นเปล่า
กูได้ยินเสียงปิกาจู
ได้ยิน โดนช็อตยัง อยากเล่นละ บอลกันสิ
8 7
หนึ่ง
6 5
มันศูนย์แล้วไม่ใช่เหรอ
4
Yes, that's pay dirt.
อะไร
Now bag that stuff and hang tight.
รู้สึกจะมีแซะ ไอ้ทุกคนคนละกระเป๋า
ไปขน
อ้าวออกไปหนึ่ง
กำไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดโอเคนี่
เฮ้ย
มาส่งโค้กให้
พอถือตังค์เราวิ่งไม่ออก
เหมือนกันตังหนักที่มันจะวิ่งไม่ออกพอมาเก็บอะไรดี
เราต้องออกไปทางไหนข้างหน้าปะ
รู้สึกจากข้างหลังมั้งไปข้างหน้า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 ละ
ข้างหน้าเดี๋ยว
รอรอรอมันบอกรอก่อน
ข้างหน้า รู้สึกอยู่ข้างหน้า ออกทางประตูอะ
ตกใจหมด
รอรอรถอยู่แป๊บนึง
งั้นเอาไว้แถวนี้ก่อนแล้วกัน
เงินใหญ่
เล่นนะ ถือเอียงๆให้ตัวเองไว้อันหนึ่ง
อันคุณจอยมา
ใคร เข้ามา
yes
ช่วยคนด้วยก็ดี
แบกคนละกระเป๋าเลยยังได้เฮ้ย
ก็ใช่ไง ใครจะแบกตังค์ให้ทอแบกตังค์แล้วกันเนื่องจากทอถูกสึก
กูแบกอยู่เนี่ยเออให้ คนถึกแบก
ทอแบกอะไรอยู่
กูแบกตังอยู่
เอามาดิ
เนี่ยเป่าตัง หยิบ
เอาแบกเลยนั่นแหละรอ อยู่ตรงนี้น่ะ ไปแล้วต่อ
Did good. I
หยุดแอสเซลแล้ว
Now focus on getting things done.
รออย่างเดียว เดินตามกันไป
Don't do anything stupid.
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาข้างหลัง
อ้าวคราวนี้มาข้างหลังวะ
ไปโน้น
ไม่เป็นไร วิ่งได้วิ่งได้อยู่ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก
ใส่โค้กเอ้ยถือโค้ก
ส่งโค้กให้
ส่งโค้กให้กินแล้วซ่า
นี่ประตูนี้ประตูนี้หรือเปล่าวะ นี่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 
ไฟมันไหม้อ่ะ ต้องไปทางไหน
Lower your weapon.
ไฟหมดแล้วไฟหมดแล้ว
ไม่มันอีกห้องนึงทอจุดไว้ไง
หมดแล้วหมดแล้ว
หรือเปล่าวะ
เปิดประตูแป๊บ
เออจะ เฮ้ยคนเข้ามามือใหม่หัดเล่นไม่เป็นไรจะจบอยู่แล้ว กันไว้อย่างเดียวพอ แต่ตอนนี้ก็ขนง่ายนะเพราะไม่มีใครมา เอ้ยไขเร็วๆกุญแจไม่มีเหรอ
จะเสร็จแล้ว เออไป
นะ โยน
โยนโยนโยนเออกลับไปอีกคนนึงไง
Chain, follow me.
ไปกลับ
เย้ผ่านแล้ว อาจจะ
Disco Inferno. Nicely done.
ไอ
Let's get paid.
ไอ้ยะ
แต่เข้าทางออกทางด้านหลังง่ายง่ายกว่าออกทางด้านหน้า
โหด้านหน้านี้ต้องวิ่งลุยออก
เออ
มีอีกด่านวะ
ต้องหนีอีกอะ
Escape ใช่
ใช่ เอ้ยแต่ด่านนี้เรา escape ไม่เคย
Escape Escape ไม่ยาก
escape ต่อจากไนท์คลับนะเคยแต่ escape ต่อจากด่านอื่น
Escape ไม่ยาก
นะลุย
เป็นหนึ่งขอตักข้าวคำหนึ่ง
ตักข้าวคำหนึ่ง <laughs> กินข้าวหน้าของ
เออกินข้าวหน้าคอมตอน
อ้าวคนละกระเป๋า
แล้วอย่างนี้ไม่เคยเล่นว่ะ
ใครได้โค้กได้โค้ก
On the ground.
ใครได้เงิน
โอ้
All of you, get down and stay down.
Yo, Hoxton, come with.
โอ้
Everybody stay down!
โอ้ยข่าวเงินไป วะ
Stay down!
ไอ้นู่นแน่เลยเอ้ยขนไปเลยขนไปเลยคอยคุ้มกันคนใหม่เอา ต้องขึ้นใช่ไหม
โอ้ไม่นี่
เอา
แล้วกูไปทางไหนเนี่ย ต้องวิ่งไปใช่ไหม
Down on the ground. Don't act dumb. Stay down.
โว้ย
Stay down!
ได้มี
ฮะ เออขึ้นได้เหมือนกันนะแล้วเราจะวิ่งขึ้นมาทางนี้ทำไมเนี่ย
อ้าวประตูก็มีนี่ว่ะ เร็วเร็วเร็ว มีเวลา3 นาที ตรงไหนวะอยู่ไหนวะไอ้พอ
ตามมาเลยอยู่เนี่ยนะข้างหน้าข้างหน้ามี มา ลานจอดรถไงที่วนไปวนมา
จำไม่ได้ไม่เคยเล่น มาเป็นพวกดิ
เรา ถ้าเขาลงมาทางไหนเราก็จะไปทางนั้น ลุยออก ลุยออกครับลุยออก
As much loot as you can.
รู้แล้วว่าต้องไป
เดี๋ยวใจเย็น
ไขเลย
เก็บวิ่งออกไป
ทันไหมอีดอก
ไปไม่ไหว หน้าเยอะมากอ่ะ ออกมันก็ออกได้แหละ
วิ่งอ้อมอ่ะ
เวลาพอปะ
แต่มันอ้อมแล้วมันเยอะกว่าไงวิ่งกว่า
โอ้ยถึงแล้วนี่หว่า
เหี้ยอะไร
คนเอาลืมเพื่อนลืมเพื่อนลืมเพื่อน
อย่ากลับบ้านกลับบ้าน
บ้าน เย
กินข้าวก่อน้
กลับบ้านแล้ว ได้เท่าไหร่อ่ะ 20,000
Police was heard and tasteful is no
เอ้ย 20,000 หรือ 30,000
เชีย
longer party place. I like your style. Thank you for this, and have fun with the money.
40,000 กว่าวะ 50,000 60,000ไหม
I think we work together well.
60,000เออได้เยอะอยู่
เออก็ได้เยอะอยู่ แต่รอบที่แล้วทำตังค์หายหมดเลยอะ
<laughs>
เนี่ย มีเนี่ย60,000กว่า เอ้ย27แล้ว
15แล้วเวลเยอะ
เอาการ์ดไปไหนซ้ายกลางขวา
ไปนี้ไปนี้อะ
เอาไป
ได้อะไรได้อะไร เปิดเปิดการ์ดที่มองไป
เซซัมมี่
เหี้ย
ไฟเลนคิวเลอร์
มอดปืน
ไฟ
อ่ะได้มอดได้มอด
ก็ กูได้มอดอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
S อันเนี้ย X X Racer อะไรวะเนี่ย
อ่าที่เก็บเสียง
ที่รถ ไอ้
ที่เก็บเสียงหมดอ่ะแต่ไม่รู้นี่
ไอ้ที่ไอ้รังเพลิงอ่ะ
เออ
ของไอ้หนีอะรังเพลิง
เดี๋ยวลองดูว่าคืออะไร
เอาละไปกินข้าวกัน
เอาว่า เออ ออกก่อนนะเดี๋ยวไง
อ่ะ
เออเจอกัน